ขายเครื่อง ขายเครื่อง ขายผลไม้ ขายหมากไม้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดเด้อนี่ มาซื้อซอยแด่เนาะ อากาศหนาวสุดอยู่ตลาดเมืองลอง แขวงหลวงน้ำทาเนาะ นี่ คนบ่ค่อยหลายปานใด เนื่องจากว่าโควิดนะ โควิดระบาด อยู่ตลาดพี่น้อง ตลาดเมืองลอง คนบ่ค่อยมีหลายปานใด เนื่องจากว่าโควิดระบาดเนาะ โอ้ อากาศหนาวตอนเช้านี่นะ อากาศหนาวๆ ลมพัดเย็นๆ
Yeah.
ขายหมากไม้เด้อพี่น้อง บ่ได้หลาย นี่ ตอนเช้านี่บ่ได้หลาย ประมาณล้านหนึ่งนี่แหละ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แด่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CHEN AKHA LAO เนาะ ขอบใจทุกๆคนที่เข้ามารับชม